ส่วนปัญหาเรื่องของการอพยพของชาวโรฮิงญานะคะก็ยังคงมีผลพวงตามมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าชาวโรฮิงญาเนี่ยทุบผนังห้องกักขังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสะเดา หลังจากนั้นโรยตัวลงมาเพื่อที่จะหลบหนีค่ะ
อืม ครับ
ซ้ำร้ายชาวโรฮิงญาคนอื่นๆเนี่ยก็มีการรวมตัวกันเรียกร้องให้มีการปล่อยตัว และส่งต่อไปยังประเทศอื่นด้วยนะคะนี่เป็นจุดเกิดเหตุค่ะ เป็นอาคารกักขังผู้หลบหนีเข้าเมือง ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสะเดา อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ที่กักตัวชาวโรฮิงญาไว้ สามร้อยแปดสิบ คน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณชั้นสองนะคะ ของอาคารกักขังผู้หลบหนีเข้าเมือง ก็ไปพบค่ะว่ามีผนังเนี่ยถูกทุบ พบผ้าสโรงผูกติดกันที่ชาวโรฮิงญาใช้โรยตัวลงมาจากชั้นสองจากการตรวจสอบพบว่ามีชาวโรฮิงญาหลบหนีไปได้ แปด คน เจ้าหน้าที่ตม.ก็เลยประสานนะคะ ไปยังตำรวจตระเวนชายแดน สี่สามเจ็ด สะเดา ตำรวจภูธรสะเดา แล้วก็ขอรถดับเพลิงของเทศบาล ตำบลสำนักขามค่ะ มาช่วยในการติดตามตัวชาวโรฮิงญาที่หลบหนีไป ก่อนที่จะตามกลับมาได้ สอง คนนะคะ
ส่วนชาวโรฮิงญาที่ยังเหลืออยู่นะครับก็ลงมารวมตัวกันบริเวณบันไดทางขึ้นห้องกักตัวชั้นแรกพร้อมกับส่งเสียงร้องตะโกนดังลั่นบอกว่าทนไม่ไหวเนื่องจากว่าห้องกักตัวนั้นคับแคบแล้วก็ต้องอยู่ในห้องขังมานานกว่าเจ็ดเดือนแล้วจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับนายจำลองไกรดิตนายอำเภอสะเดาพร้อมด้วยพันตำรวจเอกการธรรมเกษมผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสงขลาเดินทางไปยังที่เกิดเหตุครับเพื่อสอบถามความต้องการของชาวโรฮิงญาและก็หาทางแก้ไขต่อไปสำหรับเหตุการณ์การหลบหนีของชาวโรฮิงญากลุ่มนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็สามารถติดตามตัวชาวโรฮิงญา ยี่สิบสอง คนที่หลบหนีไปกลับมาได้ทั้งหมดนะครับ